แต่ชีสดีมากอ่ะอันเนี้ย อร่อยอร่อยมาก รู้สึกอ้วน วันนี้นะคะเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่า corn dog เกาหลี ยี่ห้อไหนอร่อย อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำเองได้ที่บ้านนะคะ สามารถไปซื้อน้องได้ที่ร้านซูเปอร์เกาหลีนะคะ ก็คิดว่าน่าจะยังมีอยู่ chavaปักหมุดแล้วกันวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวรวบผมแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะซองของน้องเนี่ยจะเป็นสีแบบฟ้าแบบนี้ แต่ว่าคือเราอะไปหาซื้ออีกรอบนึงแล้วนางไม่มีแล้ว เราก็เลยได้ยี่ห้อนี้มาก็เลยว่าจะมาลองเปรียบเทียบว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ส่วนตัวคือเลิกอันนี้แล้วก็ชอบมาก อันนี้เป็น corn dog ที่ไม่มีชีส อันนี้เป็นแบบมีชีสนะคะ แพ็คหนึ่งนางก็จะมีประมาณ5ไม้6ไม้อะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้สีฟ้านางมี6ไม้ นี่ อันนี้มี5ไม้ แบบนี้ อันนี้คือแบบมีชีส อันนี้คือแบบไม่มีชีส ดูความอ้วนต่างกันมาก อันนี้แป้งเขาจะแบบมีความเนียนกว่าว่ะ แต่ว่าอันเนี้ยแป้งมันเป็นแบบ มันเป็นเกล็ดใหญ่ๆอะเห็นปะ หน้าถุงนางบอกว่าให้เข้าไปที่ air fryer เนี่ย อุณหภูมิ 180 นะคะ ที่เวลา 15 นาที เราก็คิดซะว่ามันเหมือนกันไปเลยแล้วกันเนาะ มันแค่ต่างยี่ห้อ นี่นะคะ ดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยว่าแป้งอันเนี้ยมันฝอยมันใหญ่กว่า แล้วเราก็เอาเข้าไปเลยทั้งไม้แบบนี้ ที่ 180 15 นาทีนะคะ อุปสรรคมักมีเสมอกับยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ เราเจอแล้วหนึ่งอุปสรรคก็คือว่าเราอะเสียบปลั๊ก Air Fryer ใช่ปะอยากจะรีวิวสวยๆวางตรงนี้เสียบแล้วปลั๊กแต่ไง ปลั๊กไม่ติด เราก็เลยจะต้องย้ายนะคะ ย้ายไปไหนคะ นี่ไงคะ ที่พื้นเลยจ้ะ เรียวไหมอ่ะ เฮ้ยน้องมาแล้วลูก crispy มากอ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเข้าแล้วนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ทำอาหารเป็นนะคะทำอาหารได้อยู่ โอเคน้องเมื่อกี้น้องตึงแล้วเดี๋ยวไปเอาอะ เอามาเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าถือมาไม่ไหวเครื่องมันร้อนนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ น้องมาแล้ว คนนี้น่าจะเป็นคนที่มีชีส คนนี้ไม่มีชีสเพราะว่าแป้งมันจะแบบเม็ดมันฝอยๆกว่าจำได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน จริงๆชมว่าปักหมุด EP 1 นี้ก็ถือว่าเรียวมากเลยนะคะทุกคน เริ่มชิมนะคะ นี่ให้ดูว่าแล้วเราจะยังไงวะ น้องแม่งดูร้อนมาก ไม่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่ซอสทรัฟเฟิลนี้ดูนะคะว่า โอ้โห ร้อน แต่มันนัวมากเลยอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะอธิบายไม่ถูกมันไม่เค็มแล้วก็มันก็ไม่เลี่ยนอ่ะแป้งก็จะมีความแบบติดหวานนิดนึงเนี่ยมันนี้ดู โอ้ย ร้อน ไส้กรอกโอเคเลยนะไม่ได้เป็นไส้กรอกชีสอ่ะ อร่อยจะให้ดูความหนาของแป้งอันเนี้ยหนากว่ามากอันเนี้ยบางกว่ามากเหมือนกันแต่อันเนี้ยหวานแป้งหวานกว่านะสรุปโดยรวมก็คือเราว่าอันเนี้ยในส่วนของแป้งกับชีสอร่อยกว่าว่ะอันนี้มันมีความแบบแห้งๆไปหน่อยแต่อันนี้อร่อยเดี๋ยวขอลองกัดให้ถึงตรงไส้กรอกดูนะคะ แต่ชีสดีมากอ่ะอันเนี้ย เยอะมากอ่ะยังไงอ่ะตุนไหมตุนสินค้าไหม เป็นการกินที่ห้ามลอกเลียนแบบเนี้ยอร่อยอร่อยมาก อันนี้เฉยๆอ่ะสีเหลืองคู่ควรกับการเสียแคลมากยังไม่ถึงไส้กรอกเลยคิดดูดิ เหนื่อยอ่ะ ดูดิว่าครั้งนี้จะถึงไหมคะไส้กรอกเนี่ย ถึงแล้วแต่อันนี้แป้งอร่อยมากเลย รู้สึกอ้วน ไส้กรอกอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้แป้งหนามากแต่แป้งอร่อยอ่ะ
อันเนี้ยคืออร่อยหนานุ่มแบบมันมีความฟูๆเห็นป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความแห้งๆแบนๆอ่ะเออมันไม่ฟูเท่ากับอันที่เป็นน้องซองสีเหลือง
มันการกินที่เลอะเทอะมากนะคะทุกคนฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนขึ้นอ่ะ
โอเคยังไงก็ลองไปหาซื้อหาทำกันได้นะคะ แล้วก็ชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยว่าไปตาม chavaปักหมุดมาแล้วนะคะ ส่วนตัวฉันจะไปซื้ออันนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าก่อนที่ฉันจะลงคลิป เดี๋ยวมันจะไม่มีของขายให้ฉัน
บ๊ายบาย